เข้าสู่ช่วง Travel News Network แล้วค่ะ
ฮะคุณจอยเคยได้ยินโครงการของทททโครงการนี้ไหมครับ
โครงการอะไรคะ
โครงการยกสวนมาป่วนกรุงนะครับฮะ
โอ้ เป็นโครงการใหม่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
เคยได้ยินแต่ตอนนั้นอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนคือพาไปชิมถึงไร่เลยทางภาคตะวันออก
ครับ อ่า
ซึ่งฤดูนี้ฤดูผลไม้
ครับ แต่มันก็จะมีบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกไปชิมถึงในสวนนะครับเขายกสวนมาให้คุณชิมที่นี่แหละครับ
อ๋อใช่เลย เห็นว่ามีงานกันไปเมื่อเร็วๆนี้ที่สยามดิสเอาผลไม้อร่อยทั้งนั้นจากภาคตะวันออกมาเราไปชมกันค่ะ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดมหกรรมผลไม้อร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน ตอนยกสวนมาป่วนกรุง ณ ลาน Discovery Plaza สยาม Discovery เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกของไทย ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ที่ไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังมีจุดเด่นที่สวนผลไม้คุณภาพดีหลากหลายชนิด ให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปผ่อนคลายและสนุกสนาน กับกิจกรรมในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีความหลากหลายได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ และวิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างแท้จริง รวมทั้งเป็นการเปิดตลาดผลไม้ที่มีคุณภาพของภาคตะวันออก ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ว่า นอกจากจะไม่ผิดหวังกับการเดินทางท่องเที่ยวที่ไม่ไกลแล้ว ยังมีผลไม้ดีมีคุณภาพ ติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วย
การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำสิ่งดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้ของภูมิภาคตะวันออกเนี่ยนะครับไม่ว่าจากนครนายกจันทบุรีระยองตราดเนี่ยมานำเสนอเอามาให้ ผู้ชมที่กรุงเทพนะครับได้ลองลิ้มชิมรสได้ซื้อหากลับไปบ้านภาคตะวันออกนะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ หลากหลายและก็น่าชมท้ายที่สุดแล้วในสวนที่ภาคตะวันออกนั้นเนี่ยยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมเข้าไปชิมผลไม้ได้ทุกวันนะครับก็อยากจะเชิญชวนถ้าท่านมีเวลาก็ขอไปสัมผัสกับบรรยากาศสวนผลไม้หรือแหล่งท่องเที่ยวของภาคตะวันออกได้ทุกวันนะครับ
ภายในงานได้นำผลไม้หลากชนิดอาทิ ทุเรียน เงาะ มังคุด กระท้อน พร้อมทั้งสินค้าโอท็อป และได้รวบรวมข้อมูลท่องเที่ยว การเดินทาง ที่พัก และกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆ มาร่วมจำหน่ายภายในงาน นอกจากนี้ยังได้พบกับกิจกรรมสนุกๆ และความบันเทิงมากมายอีกด้วย
ครับ Amazing Thailand การเซลมาถึงแล้วครับคุณจอยครับ
โอ้ใช่ค่ะปีนี้
ครับ
สองพันสิบเอ็ด นะคะ
ฮะ
ปีนี้ต้องมีอะไร Amazing เพิ่มเติมมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าบรรยากาศมันคึกคักขนาดนี้
ใช่ครับครับ
นะคะ มีอะไรที่จะมาเซลล์แล้วน่าสนใจน่าซื้อบ้างไปชมค่ะ
แถลงข่าวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงาน Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบเอ็ด ที่ศูนย์การค้าเกสร โดยมีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุรพล เสวตเสรณี พร้อมด้วยคุณสมบูรณ์ครบธีรนนท์ ผู้จัดการวีซ่าอินเตอร์เนชั่นแนลประจำประเทศไทย เข้าร่วมในวันแถลงข่าว รวมถึงเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ได้ร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์อย่างอลังการ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ซื้อสินค้าและบริการครบทุก ห้าร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งล้านบาท และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ซื้อสินค้าและบริการครบทุก ห้าร้อย บาท ลุ้นรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยว thirty Day Amazing Thailand Holiday ซึ่งเป็นการได้มาเรียนรู้และใช้ประสบการณ์ชีวิตในเมืองไทยนานถึง สามสิบ วัน พร้อมผู้ร่วมเดินทางหนึ่งคนในมูลค่า สามล้านห้าแสนบาท
ในปีนี้นะครับ Thailand Amazing Thailand Grand Sale ก็จะมีเป็นครั้งที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็เราจะมีพื้นที่ทั้งในกรุงเทพ แล้วก็เมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยอีก หก ที่ด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เรามีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับในเรื่องของสินค้าต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะสินค้าต่างประเทศ แต่ก็มีสินค้าในประเทศ ซึ่งปีนี้เราจะเน้นในเรื่องของ local brand แล้วก็พื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยก็มีการขยายในส่วนที่เราได้รับการสนับสนุน แล้วก็มีความร่วมมือจากกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการด้านจับจ่ายใช้สอยเป็น shopping center shopping mall ต่างๆนี่อีกหลายที่โดยเฉพาะในพื้นที่ชานเมือง วันเวลาก็คือเราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดเอาวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ โดยที่เราต้องการที่จะให้เรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ยเป็นการกระตุ้นนะครับให้เกิดการเดินทางแล้วก็จับจ่ายใช้สอยนะครับ ในช่วงที่เป็นช่วงที่ low season เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็มีการมุ่งเน้นไปทั้งนักท่องเที่ยวในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
และในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้กำหนดจัดงาน Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบเอ็ด ขึ้น ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยคาดว่าจะก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทในปีนี้อีกด้วย
ครับคุณจอยครับท่านผู้ชมครับในยุคนี้ถ้าจะให้อินเทรนด์นะครับแหล่งนี้ต้องไปครับ ซี ดี ซี นะครับ
โอ้ใช่เลยค่ะ
ครับ
ยิ่งไปตอนเย็นเนี่ยนั่งกันครึดเลย
ใช่ฮะ
เต็มไปหมดนะคะเพราะร้านอาหารที่
ครับ
hip hip เนี่ยเยอะมาก
อืมฮะ
วันนี้จะพาไปที่ร้านหนึ่ง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใครชอบทานต้องไปร้านนี้ร้านเล้ง
อืม ครับ เล็งนะครับ
แล้วก็ร้านขนมเค้กอีกร้านหนึ่งเป็นนิวยอร์กเค้ก
ครับ
โอ้โหต้อง import มาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะ ซี ดี ซี หรือ Crystal Design Center นับเป็นศูนย์รวมของอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์มากมายอยู่ที่นี่ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังถือเป็นศูนย์รวมอาหารชั้นนำ มีร้านค้า มีร้านอาหารมากมายอยู่ที่นี่เช่นกันค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามชมร้านอาหารสองแห่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ
She stood so tall and she never slept. There was not one moment he could regret. He left me for Another lady.
คุณทรายคะถามถึงสองร้านที่คุณทรายมาเปิดที่ ซี ดี ซี เพราะอะไรถึงเลือกมาเปิดที่ ซี ดี ซี อะคะ
เอ่ออย่างแรกเลยต้องต่อเนื่องมาจากนิวยอร์กก่อนนะครับคุณป้าก็จะทำงานอยู่ที่นิวยอร์กมีร้านเป็นร้านเล้งอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม อืม อือฮึร้านเล้งนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
อ่าเป็น เป็นร้านเป็นร้านอาหารไทยฝรั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะมีหลายสไตล์อะครับ
อ๋อ อือฮึ อืม
อ่าก็จะเป็นคุณป้าเพ็ญแข
ค่ะ
สิริเจริญนะคะเขามาเปิดอยู่แล้วบังเอิญ เขาก็กลับมาเมืองไทยบ้างเขาก็จะหิ้วเค้กที่นู่นมาฝาก
อืม
เราก็ได้ชิมกันได้กินกันก็จะแบบติดใจก็เลยนึกเออเดี๋ยวเปิดร้านเค้กที่นี่ดีกว่านะอ่าก็เลยได้เปิดเป็นร้านนิวยอร์กชีสเค้กก่อนเป็นร้านแรก
อือฮึ อืม อืมค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นร้านร้านเล้งเนี่ยค่ะก็เลยเป็นสองร้านคู่กันติดกัน
ความโดดเด่นของนิวยอร์กชีสเค้กคืออะไรอะคะ
นิวยอร์กชีสเค้กคือเป็นจะเป็นชีสชีสจริงๆเป็นชีสของนิวยอร์กเราไม่ได้ทำที่นี่นะคะจะเป็น
อืม
เค้กที่นำเข้าจากนิวยอร์กอยู่แล้วก็คือ
นำเข้ามาเลย
ใช่ค่ะรสชาติมันจะแตกต่างกับชีสเค้กที่เมืองไทยอยู่แล้ว
อือฮึ
มันจะเป็นชีสมากกว่าครับ
อืม
ก็คือเป็นตัวเด่นของเราจะเป็นนิวยอร์กชีสเค้กอะค่ะที่
ค่ะ
มีราดท็อปปิ้งเป็นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่แล้วตัวที่สองก็คือถ้าสำหรับคนรักช็อกโกแลตเลยต้องทาน fudge layer จะเป็นช็อกโกแลตแบบ
อืมเต็มๆเลยเค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตจริงๆใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง special มันจะเป็นบราวนี่อะครับบราวนี่ก็คือจะเป็น
ค่ะ
special ที่มีไม่ได้มีมาบ่อยๆ
และอีกตัวหนึ่งที่เด่นๆที่ลูกค้าสั่งเยอะคือ แซนด์วิช
เอ่อแซนด์วิชเป็นพาสตามี่แซนด์วิชอะครับ
อือฮึ
อ่ามันจะเป็นเนื้อวัวสไลด์ที่คัดสรรมาอย่างดีแล้วก็เครื่องเทศ
แล้วถ้าพูดถึงเครื่องดื่มอะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เครื่องดื่มจะเป็น Blooming Flower Tea อันนี้จะเป็นชาดอกไม้จะเป็นลูกกลมๆมันคือมันจะค่อยๆบานอ่าก็คือ
อะฮะ มีดอกไม้ข้างใน อืมเป็นดอกอะไรคะอันนี้
เป็นดอกเบญจมาศอะค่ะ
ทีนี้มาถึงร้านเล้งบ้างร้านเล้งเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นการอร่อยสไตล์นิวยอร์ก มันคือยังไงคะอ้อ
อิ่มอร่อยสไตล์นิวยอร์กก็คืออย่างแรกเลยอาหารไทยก็คือจะเป็นอย่างเช่นถ้าเป็นตัวเด่นๆจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อือฮึ
ของเป็นหมูต้มยำเป็นสูตรของคุณปู่อะ
ค่ะ
สไตล์นิวยอร์กคือชามใหญ่แล้วก็ข้างบนจะมีเบคอนวางอยู่
อ๋อ อ๋อซึ่งจะต่าง
เป็นเบคอน เบคอนเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของนิวยอร์กอยู่แล้ว
ต้องไปชิมนะ
ใช
แล้วก็ ซีดี
่
ซี นี่ก็น่าเที่ยวเอาละค่ะหมดเวลาแต่ว่าก่อนจากกันวันนี้มีหนังสือคุณภาพมาแจกกันอีกแล้ว
ครับ นี่ครับครบเครื่องเรื่องคู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะท่านที่ชอบตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็ มีเรื่องที่ต้องซ่อมแซมต่างๆนะครับทำอย่างไรทำให้สวยด้วยทำให้ดีด้วยแล้วก็รู้จักวิธีประหยัดเงินดูได้ในเล่มนี้ครับ
ค่ะแล้วถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยได้ฟรีเลยนะคะก็ต้องทำตามกติกานี้นะคะส่งชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความ
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ ห้าท่านแรกนะคะก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปฟรีๆเลยสำหรับสัปดาห์นี้ทั้งอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์และดิฉันอวัสดาบกมนตรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ